อินซีค่ะ อินซีค่ะ
น้องอินซีอินซีมาอินซีโอ้โห อินซีได้รางวัลใหญ่ด้วยอ่าอินซีมารับรางวัลอินซี อ่ามอบ อาชีอาชีมอบให้พี่มอบให้พี่อินซีนี่เอามองกล้องมองกล้องหน่อย เอาอินซีจับต่อขอบคุณน้องอาชีบ้างอินซีมาจับบ้างเออ
ไม่เกียจไม่คร้าน
ของใคร อินซีโอ้โหนี่ห่อไปขายเนี่ย อินซีจะได้รับอ่ะมอบรางวัลให้กับใคร พีทอ่า พีท อ่ารับพีทรับพีทรับจาก อ่าพีทอ่าพีทเอาชื่อมาให้พี่มา ต่อไปพีทพีทพีทมาจับหนึ่งลูกครับ พีทจับหนึ่งลูกเอาละ เอาก็ฮะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พิมพ์อ่านนะ ให้พิมพ์อ่านเอาแกะแกะเดี๋ยวพี่พี่ยินแกะให้เออ เอาพี่พิมพ์ พี่พิมพ์อ่าน ชื่อ ชื่อ เปิด เปิดติดใช่ไหมฮะ เอาเปิดติดมาเปิดติดเนี่ยอ่านี่คนสวยมาเลยครับมารับอ่ะพี่พีทพี่พีทมอบให้น้องเปิดติดนะครับน้องเปิดติดมานี่เร็วมามาอ่ามาหาพี่เต๋อเลยครับ เออนี่แหละครับอ้าวมองพี่ปานด้วยพี่เต๋อจะได้เข้าเข้ากล้องด้วย เอาละเก่งมากต่อไปน้องเปิดติดจับหนึ่งลูกครับ น้องเปิดติดจับหนึ่งลูกจับหนึ่งลูก จับหนึ่งลูกอ่ะจับเลย ลูกไหนหนึ่งลูกครับ อ่ะจับเลยหนึ่งลูก สองสาม หนึ่งลูก <laughs> หลับตาจับ เออโอ้ยใครจะเป็นผู้โชคดีกว่าจะจับ เออเปิดติดเดี๋ยวมอบ เปิดติดได้จับของชื่อทัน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  ปริมน้องปริม ปริม ปริมมาปริม อ่า เออ อ้าวรับจากน้อง อ่าปติดนะครับนี่คือผู้โชคดี โอเค ต่อไปปริม อ่าน้องปติดน่ารักมากอ่าปริมปริมมาหนึ่งลูก ปริมได้ชื่อของใคร อ่าอ่านปริมอ่านเลย ใครเอ่ย ไหน ยูฟ่าครับยูฟ่า
ที่สิบอย่างด้วยกัน
ยูฟ่ายูฟ่าอ่ายูฟ่ามายูฟ่ารับจากพี่ปิมเลยครับ
ด้วยกัน
เก่งมากอ่ามองมองพี่ปานมองพี่ปานมองกล้องหน่อยมอบรางวัลนี่คือแลกของรางวัลกัน
เด็กเอ๋ย
เยี่ยมพี่เติร์ดเข้ากล้องทุกรูป
ที่สิบอย่างด้วย
อ้าว ยูฟ่ายูฟ่าจับหนึ่งลูกยูฟ่ายูฟ่าจับ ทัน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  ยูฟ่าอ่า เอาได้ด้วยครับยูฟ่าได้ของ เคที่ครับมา เคที่มาเคที่ข้างบน